สวัสดีครับผม Ball Ratchata ครับ
ผมแทนราชวัฒน์ครับ
เราสองคนนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการซ่าโดนทีนนะฮะรายการที่รวมตัวเหล่าวัยรุ่นที่มีความซ่านะครับ
ซ่าโดนทีน ครับ
มาทำกิจกรรมในรายการของเรา
ครับผม
อ่าซึ่งในวันนี้นะครับก็มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมาร่วมทำกิจกรรมของเราเป็นวัยรุ่นจากมหาวิทยาลัยอะไรครับ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
อืมนะฮะซึ่งบอกได้คำเดียวว่านอกจากหน้าตาจะดีแล้วจิตใจพวกเขาเหล่านี้ยังดีอีกด้วย
เออ ใช่ครับ
อ่าปกติแล้วเคยทำความดีกับคนอื่นเขาบ้างไหมฮะคุณแทน
ก็เคยฮะเคยบ้าง
เคยบ้าง
อ่าแล้วคุณบอลล่ะครับ
แสดงว่าไม่บ่อยนะฮะ
อ่า
<laughs> เพราะว่าเคยบ้างแต่ว่าบอลนี่ต้องบอกว่าเป็นเป็นประจำเลยนะฮะทุกวันเลย
อ่า คือประจำนี่คือทำความดี
ไม่ฮะทำความเลวอะไรอย่างเงี้ยทำชั่วจะบ้าเหรอ
<laughs>
เออทำความดีแหละเราคนเราต้องมีทำบ้างนะในแต่ละวัน
อ่าครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ไม่บี้มดไม่พูดปดนะครับอะไรประมาณนี้ดูเป็นคนดีไหม
ดูเป็นคนดีเนาะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปชมกันดีกว่าว่ากลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยนะครับเขามารวมตัวแล้วมาทำกิจกรรมอะไรในเทปนี้
ครับ
พร้อมไหม
อ่าผมก็ชักจะอยากรู้แล้วแหละว่าเป็นกลุ่มไหน
จริงเหรอ
ใช่
หน้าตาไม่ค่อยอยากรู้เลย
เหรอหน้าตาก็คือ
<laughs> ล้อเล่น
อ๋อ
โอเคครับพอพร้อมแล้วไปชมกิจกรรมของพวกเขาเลยครับ
ดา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  อยู่ในเธอ ทำไมเจอตัวยากจัง อยากรู้จัง ตอนนี้อยู่ที่ไหน ออกตามหาคนรักที่รอ ก็มองแล้วทุกขวาทุกซ้าย ไม่เห็นใคร ไม่มีสักคนไม่มี อาจเพราะเรา ต่างอยู่กันไกลมากเกิน
หินอ่อนๆเหมือนกันสไลด์ไหลขึ้นไหลลงตามแสงตก
ทางที่เดิน
นะครับ พื้นที่ทั้งหมดของจังหวัดสมุทรสาครในอดีตมีความสมบูรณ์ของ แล้วประมาณปีพศสองพันเก้าพระมหาจักรพรรดิก็จัดตั้งเป็นชุมชนบ้านท่าจีนที่ปากแม่น้ำ
เอาละฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนครับคุณบอล
อ่าโยนมาอย่างนี้นะฮะ <laughs> ชื่อยาวด้วยขออนุญาตหันไปอ่านนะครับศูนย์เรียนรู้และปฏิบัติการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาชัย ฝั่งตะวันออกหมู่ที่สามตำบลโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครครับ ลุ้นนะฮะว่าจะอ่านจบหรือเปล่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับทางด้านหลังของบอลนะฮะนี่คือกลุ่มวัยรุ่นครับที่มี จิตใจแบบดีงามนะครับนี่
นี่ฮะ
ขอตัวแทนหนึ่งคนนะขอตัวแทนหนึ่งคนนะขอตัวแทนหนึ่งคน
นี่นะเรียกว่าหัวหน้าแก๊งได้เลย
เป็นหัวหน้าแก๊งเลยฮะ
แก๊ง
มีชื่อแก๊งด้วยสิครับ
ครับผม เอช เค ที ครับผม
แปลว่า
คืออะไรฮะ
Hello Kitty ครับ
ชื่อน่ารักมาก
ครับ
รวมตัวกลุ่มกันมานานหรือยังครับ
ก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วฮะ
ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
ครับผม
รวมตัวกันทำอะไรฮะ
เพื่อมาอนุรักษ์ป่าชายเลนครับผมเพื่อป้องกันการกัดเซาะของน้ำทะเลครับ
หน้าตาไม่ให้เลยคุณผู้ชมฮะ
แล้วทำไมถึงรวมตัวครับเพราะ
เพราะเพราะอะไรก็ถามพวกเขากันเองแล้วครับผมไม่รู้เหมือนกัน
นะฮะวันนี้นะครับเขามารวมตัวกันเพื่อปลูกป่าชายเลนนะครับบรรยากาศทางด้านในจะเป็นยังไงนั้นนะฮะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปข้างในดีกว่า
ครับผม
ตามมาเลย
ครับ
ยังไงยังไง
Oh yeah. Yeah, yeah. มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลาย
ครบยังชุดนี้ครบยังครับ
แล้วครับ
ครบแล้วไป
ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ตอนนี้ฮะตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้เขาลงเขาลงกันแล้วอ่ะ
ใช่เพื่อนๆลงกันหมดแล้วฮะนี่สังเกตดูได้สีหน้าแต่ละคน
อ่า นะครับ
มีมีเลือดมีเลือด
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรานะครับจะลงตามพวกเขาเหล่านี้ไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังดูพื้นที่อยู่นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า พอลงไปปั๊บหวบหวบหวบเลยอ่ะ
อ่า adventure adventure มาก
แล้วเดี๋ยว
บอกได้เลยเออ
เราจะไปถามความรู้สึกเขากันว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราลงกันดีกว่าลงกันดี
ครับ ครับผม
ต่อเลยได้ไหม
กว่า
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉัน
โอ้โหลึก
ไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจ
ลึกมาก
ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อย่าได้ยิน
แม่
ไอ้ยา
ดินร่วนซุยดินร่วนซุย
ปะปะดาดา ปะปะปะดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไปลาลาลาฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไปนาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลว่าจะ
เฮ้ยมีหนอนด้วยจิเมโจได
บอกว่าคงไม่มา แต่จะนานเท่าไหร่ คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนาน
ฝั่งนี้นะครับ กว่าจะเดินเนี่ยดูดิดูขา
ตีตาก็อยากให้ชิวๆไป
ขึ้นมาถึงเนี่ย กว่าจะเดินได้แต่ละก้าว
ก็อาจไม่มีอะไร
เหนื่อยมากดูดูดูเนี่ยดูเพื่อน
สำคัญ สวยและรวยมาก
แต่ถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะแต่บอกเลย
ตัวนั้น และมือของฉันเวลาที่เราชวนกันแหวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า
เหนื่อย
บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปะปะดาดา ปะปะปะดาดา
นี่ฮะ
ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไปลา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 
คุณผู้ชมครับ
ฉันจะพาเธอไป
มันติดอยู่ในซอกหลืบ ซ่อนในอารมณ์ในซอกหลืบไม่ใช่พี่ปูอันนี้หอยอันนี้หอยอันนี้
เดี๋ยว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 
โอจะดาละมามันก็
อาบน้ำแม่งเลยแบบแบบชุดละ
โอจะปลาละมาเกี่ยวอาราเซดำพุดละ
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับกิจกรรมของเราเนี่ยก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าคุยฮะอย่าคุยกันฮะกิจกรรมของเราเนี่ยนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับวัยรุ่นข้างหลังนี้เป็นไงบ้างคุณแทนฮะ
โอ้โห ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าเหนื่อยเหนื่อย แต่ก็สนุกดีฮะ เดี๋ยวเราก็มาลองถามตัวแทนวัยรุ่นสักสองสามคนเนาะคุณบอล
ครับผม ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะอ่ะขอตัวแทนวัยรุ่นสักสองสามคนนี่เลยอ่ะสองส่วนเราเชิญด้านหน้าฮะเชิญด้านหน้าเลยครับอ่า
ใช่ฮะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้
ก็สนุกดีค่ะ ลื่นๆดีค่ะ
ลื่นๆดีคืออะไรครับ
โคลนค่ะเหมือนพอกได้พอกโคลนเลยค่ะ
อืม
เหมือนพอกผิวอะไรอย่างงี้
นอกจากเอ่อสนุกแล้วเนี่ยเรายังรู้สึกว่ามันเป็นการสร้างประโยชน์เกิดประโยชน์ให้กับ ธรรมชาติยังไงบ้างไหมไหม เออเออเออ
ก็เกิดประโยชน์แล้วเนี่ยค่ะ
รู้สึกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอยากจะเชิญชวนอะไรวัยรุ่นให้มาทำความดีแบบนี้บ้าง
อ่าก็อยากลองเชิญชวนนะคะ ลองมาทำดูค่ะเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยนะคะพวกเราทุกคนสนุกมากเลยค่ะวันนี้
ครับผมนะฮะขอบคุณครับนะฮะ
นี่นี่ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายครับผู้ชายมาผู้ชายฮะ อ่า นะครับผม
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับกับสำหรับกิจกรรมวันนี้
สนุกดีฮะ ได้เพื่อนเพิ่มเยอะแยะเลยฮะ แล้วก็ได้เห็นสิ่งที่ยังไม่เคยเห็น
อ๋อครับคือคือเพื่อนที่มาปลูกป่าด้วยกันเนี่ย
เนี่ยไอ้เพื่อนสองตัวเนี่ย
เราเราเรารู้จักกันหมดหรือยังครับ
ก็ก็ยังไม่รู้จักนะแต่ว่าพยายามจะทำความรู้จักเพื่อนทุกคน
เขาอยากรู้จักกับคุณหรือเปล่า
รู้แต่คนยิ้มแย่ๆนะฮะผม
อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมทำความดีแล้วก็เกิดประโยชน์กับธรรมชาตินู่นนี่โน่นนี่ยังไงบ้างฮะ
ฮะก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาทำดูฮะอย่างผมวันนี้นะฮะมาอ่าปลูกป่าชายเลนนะฮะก็ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองดูสักครั้งฮะก็สนุกสนุกดีครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย้
ขอแสดงกันสักหนึ่งคนหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งดีกว่าใส่หมวกมาเลยเชิญเลยฮะเชิญเลยครับ
นี่นะครับคนนี้นะฮะได้ข่าวว่าตอนเดินลงไปนี่ไม้หักนะ
ไม้หักเลยเหรอ
หักเลย
เป็นยังไงบ้างครับ เคยเคยมาทำกิจกรรมแบบนี้ไหม
ยังเลยครับ อันนี้ครั้งแรกเลยฮะ
นะฮะอ๋อเป็นยังไงบ้าง
ก็เจ็บดีนะหลายแผลดี
อ่าสังเกตนะคือเนี่ยนี่คือร่องรอยอารยธรรมนะครับ คือมาปลูกป่าเหมือนมาออกรบอะฮะ คือ
อ้วนแล้วแตกครับผม
อ๋อแซวแซวแซว
โดนอะไรบ้างเนี่ยโดนโดนอะไรบ้างครับ
โดนหอยบ้าง ไม้ไผ่บ้างครับ
โดนหอยบ้างนะ โอเค อยากจะเชิญชวนวัยรุ่นทางบ้านยังไงบ้างครับ ให้มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยทุกคนในโลก เอ้ย ช่วยโลกได้ ช่วยโลกให้มีอากาศที่สดใส
ครับผม
ครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
อ่าครับ และสำหรับวันอาทิตย์ว่างๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆคนไหนไม่มีที่ไปก็ผมอยากจะแนะนำให้ลองมาปลูกป่าชายเลนดูฮะสนุกจริงๆครับ
นะครับ สนุกไหมครับพวกเราสนุกนะฮะวันนี้นะครับหมดเวลาของรายการ ซ่าส์โดนTEEN ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบาย
ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่ โอ้
เฮ้
ไม่เต้นกันเหรอ ดู หลายครั้งที่ใจคิดออกไปทำตามใจฉันเองสักวันไปเจอท้องฟ้าสีครามที่สดใสไออุ่นลมพัดฉโลมกายไปเจอพื้นน้ำระยิบและพรางพรายนอนหลับตาพักใจคลายความหวัง ความฝัน ล่องลอยมาและหาย
ใส่เอกใส่เอก
ความหมายแห่ง